สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแตงรถบ้านนะครับ วันนี้นะแตงมีรถใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถยนต์มินิ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับ ไซส์เครื่องยนต์ประมาณ พันห้าร้อย ซีซีนะครับ คือ Suzuki Ertiga นั่นเองนะครับผม คันนี้แตงแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าเลขไมล์น้อยมากนะ เช็คระยะศูนย์นะครับอยู่ตลอดนะ แตงเช็คประวัติมาแล้วนะ คันนี้ไม่มีชนด้วยนะครับ เลขไมล์ตอนนี้เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะจะเป็นยังไง จะสวยไหมนะครับ จะมีออปชันอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวแตงพาไปดูกันครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันนะครับ แตงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตงนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้นะจะเป็น Ertiga รุ่นย่อย จี แอล นะครับ แตงก็ต้องขอบอกงี้ก่อนว่าคันนี้เป็น Ertiga ตัวแรกนะ รถเปิดตัวปี สองพันสิบสาม คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนั้นจะมีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นย่อยนะ จะเป็น จี เอ รุ่นเริ่มต้นจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็น จี แอล เป็นตัวรองท็อปนะครับ แล้วก็ จี เอ็กซ์ ที่เป็นตัวท็อปนะครับผม เราสังเกตได้ยังไงว่าคันไหนเป็นตัว จี เอ จี เอ็กซ์ จี แอล นะครับ เริ่มอย่างแรกเลยครับ อย่างแรกเนี่ยตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ด้านหน้าครับ ปกติแล้วอ่ะของเดิมอ่ะ ถ้าเป็น จี เอ อ่ะมันจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มีในรุ่น จี แอล กับ จี เอ็กซ์ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยครับ ตัวไฟเนี่ยตัวเนี้ยก็ยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่ว่าคันนี้เจ้าของทำการเปลี่ยนเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ ที่เพิ่มค่าความสว่าง K มากขึ้น เวลากลางคืนจะได้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวกระจังหน้าครับก็ออกแบบมาสวยงามนะครับ ด้วยเป็นคิ้วโครเมียมด้านหน้านะ ซึ่งถ้าเป็นตัวโลมันจะเป็นตัวคิ้วสีดำนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้แต่ว่ามันก็ดูลงตัวสวยงามกับรถดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนเครื่องยนต์ต่อดีกว่าครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ Ertiga ครับใช้เป็นรหัสเครื่องยนต์ เค สิบสี่ บี นะครับ ซึ่งชื่อรหัสจะคล้ายๆกับของ Suzuki Swift นะครับ ของ Swift จะเป็น เค สิบสอง นะ ตัวนี้ครับ บางอย่างครับอะไหล่บางชิ้นเนี่ยสามารถใช้เทียบกันกับ Suzuki Swift ได้เลย เพราะฉะนั้น Ertiga ไม่ต้องกังวลนะครับ ค่าอะไหล่มันไม่แพงนะครับ เผื่อท่านไหนไม่รู้จัก เอ๊ะ รุ่นรุ่นนี้อะไหล่มันขายมันมีน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่น้อยนะครับ เพราะอะไหล่บางตัวเนี่ยใช้ได้กับ Swift เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวอะไหล่เครื่องยนต์นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ เค สิบสี่ บี ของ Suzuki นะครับหนึ่งกำลังนะครับ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ แต่ว่า เอ๊ะ ฟัง ฟังดูว่าอาจจะแรงม้าน้อยนะครับ แต่ตัวนี้แรงบิดนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ ไม่ว่าจะนั่ง สี่ คน ห้า คน หก คน เจ็ด คนนะครับ ก็ไปได้สบายๆ จะขับในเมืองก็ได้ จะไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับรถณยุคปัจจุบันนะครับผมที่ว่ารถไม่ได้กินน้ำมันมาก เรี่ยวแรงพอมีใช้งานนะครับผม นั่งกันเดินทางได้ทั้งซื้อรถหนึ่งคันเนี่ย ไปก็ได้ทั้งบ้านเลยนะ ทั้งครอบครัวเนี่ย แต่ว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับ ในราคารถที่ไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับรถ segment แบบนี้นั่นเองนะครับ และคันนี้อีกหนึ่งจุดนะที่แตงอยากจะขอบอกนะครับ คือรถเนี่ยเดิมๆทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่เคยมีการแกะน็อตตัวไหนทำสีเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตตรงคานด้านหน้าทุกชิ้นเป็นของเดิมแต่สมัยออกห้างนะครับ คันนี้ไม่เคยมีชนหนักแน่นอนกล้าการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของพวกน้ำมันเครื่องของเหลวอะครับคันนี้เข้าศูนย์ไปล่าสุดที่แตงเช็คประวัติอะครับเมื่อเดือนสองมีการถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอะครับสนใจออกรถซื้อรถคันนี้ก่อนออกรถเดี๋ยวแตงถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะเพราะถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนั้นมาเดือนสองตอนนี้เดือนเจ็ดนะครับณวันที่แตงถ่ายคลิปเนี่ยก็หกเดือนพอดีถึงเวลาต้องเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีเดี๋ยวแตงถ่ายให้ก่อนส่งมอบนะครับคันนี้นะน้ำมันเครื่องแต่ส่วนอื่นนะครับแตงเช็คแล้วครับรถสวยงามครับผมกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อด้านข้างต่อครับ มาต่อกันในส่วนของด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้างนะ Suzuki Ertiga จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มตรงนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น จี แอล นะถ้าเป็นตัวท็อปไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับว่าตัวไหนตัวท็อปตัวไม่ท็อปพอดีคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปไฟเลี้ยวเลยจะอยู่ที่แก้มนะครับตรงกระจกมองข้างนะครับมาต่อกันในส่วนของล้อเลยดีกว่าครับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบสิบห้านิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับแล้วก็คันนี้พิเศษนิดนึงครับพอดีตอนแต่งได้รถมาเนี่ยเจ้าของท่านเดิมครับพอดีเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมานะยางก็เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับอย่างดีนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยใหม่มากๆนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยใช้กันอีกยาวๆเลยครับประมาณสี่ปีนะหรือถ้าเกิดท่านไหนวิ่งน้อยนะครับอาจจะใช้ได้นานกว่านั้นนะครับผมยางเพิ่งเปลี่ยนมาใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับผม ต่อมาครับเดี๋ยวแตงจะลองในเรื่องของการล็อกรถกับปลดล็อกรถฟังก์ชันของ Suzuki Ertiga ให้ดูนะครับตัว Suzuki Ertiga ครับมันจะเป็นกุญแจนะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเวลาล็อกรถเนี่ยเราต้องการจะปลดล็อกรถนะครับให้กดปลดล็อกหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเรากดแค่ครั้งเดียวอะครับประตูเนี่ยมันจะเปิดแค่บานคนขับบานเดียวนะครับบานอื่นไม่ถูกเปิดไปด้วยเป็นตัว safety นั่นเองครับเผื่อว่าเราเดินมาคนเดียวเนี่ยเราต้องการจะขึ้นแค่ฝั่งคนขับขึ้นประตูฝั่งคนขับเนี่ย เผื่อคนอื่นไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยจะมาเข้าทางฝั่งคนนั่งก็เข้าไม่ได้นะเป็นตัว safety นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะกดให้ประตูเนี่ยปลดล็อกทุกบานให้กดสองครั้งครับหนึ่งและสองนะครับประตูเนี่ยก็จะเปิดได้ทุกบานเลยนะครับทุกบานคือห้าบานนะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับทุกบานกดเปิดได้ต้องกดสองครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในออปชันส่วนด้านหลังต่อดีกว่าครับมาต่อที่ด้านหลังนะครับในส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับพร้อมกับตัวน้ำฉีดกระจกด้านหลังนะเพราะเวลาเป็นเป็นรถกลุ่มแฮชแบ็กเนี่ยมันจะต้องมีก้านปัดน้ำฝนหลังนั่นเองนะครับช่วยให้เวลาแบบเวลามันเป็นฝ้าครับหรือว่าเวลาฝนตกเนี่ยก็สามารถปัดหลังเพื่อให้ขับนะครับเวลาขับรถเนี่ยจะได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนออปชันที่ติดเพิ่มเข้าไปก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับทำให้การถอยจอดเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะรถก็เป็นรถทรงเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถคันใหญ่กว่ารถเก๋งทั่วไปนะก็เลยต้องมีออปชันเสริมพวกนี้ครับช่วยมานะทำให้เราเวลาเราจอดรถจอดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองในส่วนของประตูท้ายนะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาครับก็จะพบกับตัวเบาะนะครับด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวเบาะแถวสามเนี่ยครับถ้าเกิดกรณีไม่มีคนนั่งอ่ะเราสามารถพับเบาะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะอย่างเช่นตอนนี้ด้านหลังอ่ะพื้นที่เก็บของอาจจะดูว่ามีไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาต้องการพับอะครับให้ดึงตรงหูเนี่ยครับ หูหลังเบาะนะครับดึงแบบนี้นะครับเพื่อ พับลงไปเพิ่มพื้นที่เก็บของแบบนี้นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูออปชันในส่วนของภายในต่อดีกว่าครับ ในส่วนห้องโดยสารนะครับแตงแซวนิดนึงนะคนสมัยนั้นเขาก็แซวนะว่ามันคือ Suzuki Swift ชัดๆนะครับซึ่งตัวคอนโซลเนี่ยครับมันคือคอนโซลเดียวกับ Suzuki Swift เลยนะครับในโฉมประมาณปี สองพันสิบสามนะครับตัวเรือนไมล์คอนโซลหน้าปัดพวงมาลัยเกียร์อันเดียวกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่แตงบอกครับอะไหล่บางชิ้นเลยถ้ามันต้องซื้อเปลี่ยนนะครับก็ใช้ของ Suzuki Swift ได้เลยครับอะไหล่ถูกนะครับตัวนี้นะสำหรับ Suzuki Ertiga นะครับอ่ะเดี๋ยวแตงมาไล่ออปชันกันเลย ตัวนี้นะครับรุ่นย่อย จี แอล เนี่ยจะเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับพร้อมกับตัวช่องเสียบ ยู เอส บี เพื่อฟังเพลงนะครับซึ่งตัวคันนี้ครับรถก็ยังเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานอยู่นะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนครับต้องซื้อไปแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็สามารถเปลี่ยนได้นะเพื่อตามสมัยนิยมนะครับเผื่ออยากจะดู YouTube Netflix อะไรเงี้ยก็สามารถติดตั้งเป็นจอ Android ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ แอร์ก็จะเป็น แอร์บิดธรรมดานะครับมีตัวปรับพัดลมความแรงนะครับทั่วไปอันนี้แบบใช้งานง่ายๆเลยครับเพียงแต่ว่าที่พิเศษหน่อยคือว่ามันเป็นรถเจ็ดที่นั่งอ่ะมันจะมีแอร์ด้านหลังด้วยเดี๋ยวแตงพาไปดูในส่วนด้านหลังด้วยนะทำให้รถคันนี้ครับแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเลยครับผม ในส่วนของตัวขับเคลื่อนตัวเกียร์ครับตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับซึ่งโดยรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันก็จะมีออปชันเดียวกับของตัวที่ซูซูกิหลายๆรุ่นมีคือตัว overdrive นะครับเป็นตัวกดอยู่ข้างหัวเกียร์ด้านขวาเมื่อเวลากดเข้าไปแล้วครับรถก็จะแรงมากขึ้นนะแต่มันก็แลกมาการที่ว่ามันกินน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปโดยการกดปุ่มเดิมนะหัวเกียร์ด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จากที่แตงลองขับมารถคันนี้แตงต้องบอกก่อนว่าแตงใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับแตงวิ่งในเมืองบางทีมีรถติดบ้างสลับกับไม่ติดนะครับแตงวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งแตงว่ามันก็ทำว่าทำได้ดีนะเทียบกับรถเจ็ดที่นั่งนะเวลาถ้าเกิดว่าเราขับออกต่างจังหวัดอะครับมันก็ประหยัดกว่านี้อาจจะได้ถึง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งก็ถือว่าประหยัดนะกับรถไซส์เจ็ดที่นั่งแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยสามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับเมื่อเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับแล้วก็วิ่งได้ประมาณนี้แต่ว่ามันก็เป็นรถที่น่าพึงพอใจนะถึงแม้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เอามาใช้ตอนนี้ก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่นะครับกับรถปัจจุบันนั่นเองนะถึงแม้ว่าบางทีออปชันอาจจะน้อยอาจจะดูว่าน้อยไปบ้างกับรถสมัยนี้ที่มันไม่มีออปชันไฮเทคนะพวกระบบเตือนการชนด้านหน้า blind spot อะไรเงี้ยแต่ออปชันที่มีมาก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับพวกฟังก์ชันความปลอดภัยอ่ะก็มีมาให้ครบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เอ บี เอส อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมาตรฐานมีมาครบแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะด้านหลังกันดูครับมาต่อในส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับอย่างแรกที่แตงอยากจะพามาชมก่อนเลยคือตัวแอร์นะครับซึ่งแอร์เนี่ยเป็นแอร์ผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะมีตัวปรับความแรงแอร์อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะนะครับณจุดตรงขวามือตัวแอร์ครับตรงนี้ก็จะเป็นแอร์จริงนะไม่ได้เป็นแค่พัดลมนะครับซึ่งมันจะมีคอยเย็นอยู่จริงๆนะครับสำหรับรถ Suzuki Ertiga เนี่ยข้อดีครับทำให้เวลาเดินทางอ่ะถ้าเกิดเดินทางกันหลายท่านเนี่ยแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำทั้งคันรับประกันครับผมก็ปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับก็จะมีช่องแอร์อยู่สี่ช่องนะครับด้านบนนั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งที่แตงชอบมากๆเลยสำหรับ Suzuki Ertiga คือตัวเบาะนั่งครับตัวเบาะนั่งอะครับแถวสองเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนด้านหน้านี่คือปรับแบบที่แตงขับมาพื้นที่วางขาครับมันเหลือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยเราปรับมาแบบเผื่อเรานั่งสบายแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีคนโดยสารด้านหลังมาด้วยเนี่ย เราก็สามารถปรับเลื่อนเดินหน้าได้ เพราะว่าเบาะของ Suzuki Ertiga ครับ มันปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เช่นเราจะเผื่อคนข้างหลังนั่งสบายแล้วก็ปรับขึ้นมานิดนึง มันก็ยังเหลือพื้นที่วางขาอยู่นะครับ ก็ยังนั่งสบายอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามารถดึงลงมาเป็นพื้นที่ วางแขนได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ จุดเด่นก็คือมันปรับเอนได้เยอะครับเนี่ยครับปรับเอนนอนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านไหนนะครับมีคนเดินทางไปด้วยบ่อยนะครับ เช่นเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ไปปิกนิก ไปแคมปิ้ง หรือจะพาผู้ใหญ่หรือเด็กไปเที่ยวเนี่ยแตงว่ามันเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถ Ertiga เนี่ยทั้งเบาะแถวหน้าแถวกลางแถวหลังเนี่ยนั่งสบายทั้ง สาม แถวเลยนะครับ น่าจะถูกใจกันทั้งบ้านนะ ไปด้วยกันคันเดียวกันประหยัดน้ำมันนะครับผม อ่ะสำหรับส่วนของเรื่องการขับขี่นะครับ ตอนนี้นะแตงกำลังลองขับนะครับ Suzuki Ertiga นะครับ หนึ่งจุดสี่ จี แอล คันนี้นะ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าถามแตงอะครับ feeling แรกความสัมพันธ์แรกเลยครับ คือ Suzuki Ertiga ครับ เป็นรถที่นิ่มนะครับ นั่งสบายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเบาะฝั่งคนขับที่แตงขับอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นแถวกลางหรือแถวหลังอะแตงว่าออกแบบมาได้ได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้การเดินทางอะเต็มไปด้วยความสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนครับว่าด้วยความที่ช่วงล่างมันเซ็ตมันนุ่มอ่ะ การขับในอัตราความเร็วที่ไม่เยอะอะครับ เวลาขับอ่ะมันขับดีเลยแหละขับนิ่มขับสบายนะครับ แต่จากที่เราแตงเคยลองเอามาใช้เนี่ยแตงรู้สึกว่าถ้าเกิดขับด้วยความเร็วที่แบบขับเร็วๆอะครับสักร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอะช่วงล่างอาจจะมีโยนบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายซิ่งนะครับ อาจจะต้องทำการเปลี่ยนโช้คบ้างนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวนะครับ เราขับโดยที่แบบความเร็วไม่เกินตามกฎหมายกำหนดสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยแตงว่าค่อนข้างยังขับสบายอยู่นะ แล้วก็นั่งสบายด้วย อันนี้ขออนุญาตยืนยันนะว่านั่งสบายจริงๆ นั่งสบายทั้งสามแถวเลยนะครับ Ertiga ส่วนเรื่องออปชันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้กันว่ามันยังเป็นรถที่สู้ได้นะ ถ้าถามแตงมันยังสู้ได้กับรถรุ่นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถ เอ็ม พี วี ครับสามแถวเจ็ดที่นั่งเนี่ยกำลังฮิตเลยนะในบ้านเรานะ รถปัจจุบันใหม่ๆก็จะมี Mitsubishi Xpander นะครับ Toyota Veloz นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่ Suzuki Ertiga ตัวปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่ ซึ่งถามแตงอ่ะมันยังสู้ได้อยู่นะในเรื่องของการขับขี่อะครับ แต่ในส่วนที่อาจจะสู้ไม่ได้นะครับณเทียบกับรถปัจจุบันคือเรื่องของระบบ Entertainment คืออย่างรถนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นวิทยุเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม อยู่ยังไม่มีจอนะครับ แต่ว่าของพวกนี้ครับ ถ้าซื้อไปแล้วอ่ะมันสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าอยากได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอก็สามารถติดตั้งเป็นจอ Android ได้นะครับ จอ Android ข้อดีคือมันสามารถโหลดเป็นทำเป็นดูหนัง YouTube Netflix อะไรได้เลยนะครับ ซึ่งจอ Android เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถติดตั้งเข้ากับรถคันนี้ได้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจอไปปุ๊บระบบ Entertainment เนี่ยมันก็จะคล้ายกับรถสมัยใหม่เลยที่มันเป็นจอมาแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มได้นะครับ ในราคาเนี้ยที่แตงว่ามันไม่แพงมากความเป็นรถมือสอง Ertiga แต่ว่ามันค่อนข้างน่าใช้ครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันในส่วนของตอนขับขี่ดูครับ อัตราเร่งนะ เดี๋ยวแตงจะลองเร่งให้ดูนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นอัตราเร่งช่วงออกตัวนะครับ ความเร็ว สี่สิบถึงหนึ่งร้อย นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวแตงพาไปดูกันอ่ะหนึ่ง สอง สามไปครับ โอเคครับ หนึ่งร้อย แล้วครับ อันนี้จะเป็นอัตราเร่งช่วงออกตัวนะครับ เดี๋ยวแตงจะลองให้ดูอีกหนึ่งย่านความเร็วนะครับ ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อัตราเร่งช่วงเร่งแซงจะเป็นยังไง อันนี้เราทดสอบด้วยโหมดเกียร์ D ธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ overdrive นะ overdrive ก็เหมือนโหมดสปอร์ต อันนี้แตงลองเนี่ยคือโหมดธรรมดานะ ไปลองดูกันครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ไปครับ ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของอัตราเร่งอะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคือจริงๆมันมันเขาเรียกมันพอใช้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นรถที่แรงนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่ารถทรงนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ คือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความแรงอะครับ แต่ถามว่าอัตราเร่งอะไรอะวิ่งใช้ในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดก็ยังพอไปได้นะครับ นั่งสามคนเจ็ดที่นั่งก็ไปสบายๆนะครับ ก็ไปเดินทางกันได้พร้อมครอบครัวนะครับ ประหยัดน้ำมันไปคันเดียวกันนั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ แตงจากที่แตงใช้มาแตงวิ่งในเมืองเป็นหลักนะครับ เจอรถติดบ้างสลับไม่ติดนะครับ วิ่งไปวิ่งมาในเมืองแตงทำได้ครับ คันนี้วิ่งจริงเลยนะ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเกิดวิ่งนอกเมืองเวลาไปต่างจังหวัดครับ มันอาจจะประหยัดกว่านี้นะ อาจจะประหยัดได้ถึง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็เป็นอัตรากับรถที่รับได้นะ กับรถ segment ที่เป็นไซส์เจ็ดที่นั่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวแตงขออนุญาตครับ ยืมทิปมาให้ดูปึ๊ด อ่าครับ ดูในหน้าจอนะครับ อันนี้แตงวิ่งขับจริงนะครับ แตง reset มาเนี่ย แล้วหลังจากวิ่งลองมาวิ่งมาเนี่ยครับสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็กินอยู่ประมาณสิบสอง โลลิตรนะครับ อันนี้คือวิ่งแบบกินนะขับในเมืองนะ ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดรับประกันว่าประหยัดกว่านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยถูกใจไหมครับกับรถคันนี้นะ Suzuki Ertiga นะครับ เดี๋ยวแตงทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ คันนี้นะเป็นรถยนต์ Suzuki Ertiga ครับ รุ่นย่อย จี แอล รถปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้นะครับใหม่มากๆนะ รถใช้มาน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์ตอนนี้เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะแตงขออนุญาตขายที่ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยนะครับ ออกรถใช้เงินศูนย์บาทเลย เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกดาวน์ศูนย์บาทเนี่ยจะผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อยหก บาทนะครับ หกพันหกร้อยหก บาทออกรถศูนย์บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอะครับอยากจะวางดาวนะครับ อยากเช่นอยากจะดาว สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นนะครับ เพื่อให้ค่างวดมันถูกลงนะครับ หรืออยากจะส่งสั้นปีเนี่ยทักหาแตงได้เลย เดี๋ยวแตงคำนวณค่างวดให้นะครับ หรือฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าท่านไหนน่าสนใจจะซื้อเงินสดนะครับ เรามีราคาพิเศษให้นะ ขอฝากช่องทางการติดต่อแตงไว้หน่อยครับ ถ้าเกิดสนใจครับรถโทรหาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แตงครับผม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส ครับ ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับ แตงขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้านะครับ แตงจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีก คอยฝากติดตามไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ